ยาแคปซูลทำมาจากอะไรทำไมถึงไปละลายในท้องเราได้ แคปซูลที่เราเห็นในยาส่วนใหญ่มีตัวเปลือกแคปซูล capsule shell ซึ่งทำหน้าที่ห่อหุ้มตัวยาเอาไว้ตัวเปลือกนี้ทำจากสารที่สามารถละลาย หรือแตกตัวได้ในของเหลวภายในร่างกาย เช่นน้ำย่อยในกระเพาะหรือของเหลวในลำไส้โดยหลักๆ มีสองแบบ แคปซูลเจลาติน Gelatin Capsule วัตถุดิบ ผลิตจากเจลาติน โปรตีนที่ได้จากการย่อยสลายคอลลาเจนในหนังหรือกระดูกสัตว์เช่นวัวหรือหมู คุณสมบัติ เจลาตินละลายในน้ำได้ดีโดยเฉพาะในอุณหภูมิร่างกาย สามสิบเจ็ด องศา และในสภาพกรดด่างของกระเพาะทำให้แคปซูลแตกตัวและปล่อยตัวยาออกมา แคปซูลจากพืช Vegetarian Vegan Capsule วัตถุดิบใช้สารจากพืชเช่น เอช พี เอ็ม ซี Hydroxypropyl Methylcellulose ซึ่งมาจากเยื่อไม้หรือฝ้าย พายเลนสารพอลิแซคคาไรด์ที่ได้จากการหมักแป้งโดยจุลินทรีย์ คุณสมบัติย่อยง่ายเช่นกัน และเหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานเจลาตินจากสัตว์ทำไมแคปซูลละลายในท้องได้ ร่างกายเรามีน้ำย่อย เช่นกรดในกระเพาะ เอนไซม์ น้ำ ที่ช่วยละลายเปลือกแคปซูล อุณหภูมิร่างกายทำให้เจลาติน หรือ เอช พี เอ็ม ซี อ่อนตัว และสลายง่ายพอแคปซูลแตกหรือละลายตัวยาภายในก็จะถูกปลดปล่อยออกมาให้ร่างกายดูดซึม สรุปเปลือกแคปซูลทำจากเจลาติน จากสัตว์ หรือสารจากพืช เอช พี เอ็ม ซี พายเลน ซึ่งถูกออกแบบมาให้ละลายได้ในสภาพแวดล้อมของกระเพาะและลำไส้